ราวกับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังๆ จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ
สนับสนุนโดย ยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสูตรสองขวดสีแดงแล้วนะ รู้ยัง
ยาแก้ท้องเสียตราโบแดง รับประทานง่ายพกพาสะดวก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีได้ดีนะคะทางช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันพฤหัสนะคะเวลาดีๆแบบนี้ละค่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางชุมชนที่พลุกพล่านในสังคมเมืองนะคะ คุณผู้ชมคะมีบ้านหลังเล็กๆบ้านหลังหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่บ้านนะคะแต่เป็นที่ให้เขามีข้าวกินให้เขาได้เรียนหนังสืออ่านหนังสือมีอ้อมกอดที่แสนจะอบอุ่นและมีคนดูแลให้คำแนะนำบ้านหลังนี้เป็นบ้านในฝันของเด็กๆที่ลำบากยากแค้นนะคะมีจำนวนมากทีเดียวค่ะในสังคมเมืองเรานะคะคุณผู้ชมลองไปดูสิคะบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะคุณครู
ค่ะชื่อครูจรนัยเอียงอิ่มนะคะค่ะดูแลเด็ก
ค่ะ
อยู่ที่บ้านนี้ค่ะ
ค่ะ
เด็กวันธรรมดาก็คือไปโรงเรียน แล้วก็จะกลับมาช่วงเย็นก็อาจจะมีเล่นหรือว่าทำกับข้าวกินกันหรือว่าวันนี้เขาก็จะดูว่าเอออยากทำอะไร
แล้วคุณครูคิดว่าในอนาคตเนี่ยมีเอ่อ คุณครูอยากจะทำอะไรต่อเติมหรือว่าสร้างอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมบ้างคะ
จริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีที่เราจะต้องปรับปรุงหรืออะไรเงี้ยแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเศรษฐกิจไม่ดี
อืม ค่ะ
ทุกอย่างคือมันต้องใช้เงินน่ะเนาะ
ค่ะ
คุณผู้ชมชมบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกยังไงคะเนื่องอยากจะเรียกว่าเป็นบ้านของคุณครูผู้เสียสละค่ะคุณผู้ชมคะเพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ให้ความรู้เท่านั้นนะคะยังให้ความรักความอบอุ่นและให้โอกาสพวกเขานะคะได้มีโอกาสเติบโตมาเป็นคนดีมีคุณภาพต่อสังคมไทยค่ะคุณครูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณจารนัยเอียงอิ่มหรือคุณครูมุ้ยนะคะสวัสดีค่ะ ครูมุ้ยคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหน่อยสิคะทำไมถึงมาเปิดบ้านเล่ร่อนได้คะจุดเริ่มต้นเป็นยังไงคะ
อ๋อ เพราะจริงๆแล้วอ่ะก็เป็นครูกศนดูแลกลุ่มเด็กด้อยโอกาสอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อเด็กเขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้ามาที่บ้านเราว่าเด็กไม่มีข้าวกินหรือว่าหนูไม่รู้จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีทั้งเอ่อผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก
ค่ะ
ที่ไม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 ่ได้เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครูก็จะสอนอยู่ที่บ้านเลยเพราะว่าเป็นโครงการของกศนอะค่ะที่มีโครงการอ่าสอนเด็กด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
ค่ะ
บ้านเล่ร่อนของคุณครูมุ้ยอยู่ตรงไหนยังไงคะ
เอ่ออยู่จัดสรรมหาวงศ์อะค่ะสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็คงจะมีคนที่แบบรายได้ไม่ค่อยเยอะ
ใช่ค่ะ
มีจำนวนมากทีเดียวใช่ไหมคะเราเรียนถามหน่อยสิคะอะไรคือจุดที่ครูมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำบ้านของฉันเป็นเป็นบ้านบ้านต้อนรับและดูแลพักพิงสำหรับพวกเด็กกลุ่มนี้คะ
ค่ะ ค่ะ เพราะเราเราเห็นเด็กอะค่ะบางครั้งอะคือเด็กเขาไม่มีที่ไปอะเขาขอมานอนด้วยแล้วถ้าถ้าเราจะผลักเขาให้คือไม่ให้เขาอยู่กับเราอย่างเงี้ยแล้วชีวิตเขาจะไปต่อได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าใช่บางทีแม่เขาต้องโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 อืมก็คง อุ้ย
พออยู่แบบเหมือนอยู่ที่บ้านครอบครัวเขาคือเมื่อเขาขาดแบบเหมือนเสาหลักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคว้งคว้างอะไรอย่างเงี้ยไปไปโรงเรียนเขาก็ไม่ได้ค่าขนมไปอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ครูดูแลทั้งหมดกี่คนคะถามจริงๆฮะ
สี่สิบคนค่ะ ใช่
แล้วแล้วขอโทษนะคะสามีลูกเต้าเห็นดีเห็นงามด้วยไหมที่แม่มานั่งลำบากลำบนกับเรื่องชาวบ้าน
<laughs> ก็เขาบอกว่าเออดีแล้วช่วยเหลือช่วยเหลือเด็กๆได้บุญดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรอ่ะเขาก็จะสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้ทำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ
โอ้ โชคดีนะคะ
ใช่
ครอบครัวเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะเออชีวิตประจำวันของเด็กเหล่านี้เขาต้องทำอะไรบ้างคะเราต้องดูแลเขายังไงหาข้าวให้เขากินสอนหนังสือเขาหรืออะไรอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คือเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาทำคือเราจะจะจัดให้เลยว่าอ่ะ วันนี้ต้องทำล้างห้องน้ำไอ้คนนี้ต้องล้างจานก็สลับเปลี่ยนกันไปอะค่ะ
ค่ะ และสอนหนังสือเขาด้วย
ก็จะมีสอนบ้างเพราะว่าเด็กหลายช่วงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว แล้วเขาต้องได้วุฒิการศึกษาของเราด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือเราเราส่งเขาให้ให้เรียนในระบบ
อ๋อเรียนในระบบ
ค่ะเพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันแบบเหมือนมีเด็กเล็กๆอะค่ะซึ่งไม่สามารถที่จะเรียนกศนได้
เอาละค่ากระโปรงค่ารองเท้าถุงเท้าต้องทุกอย่างหาหมดเลยครูไปหาที่ไหนให้หมดตั้งสี่สิบคน
ใช่ค่ะ <laughs> ก็จะได้จากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะที่ว่าอ่าเขาอาจจะดูจากใน
เหรอ
เฟซบุ๊ก หรือเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีอ่ะมาเลี้ยงอาหาร
ค่ะ
หรือว่าจะบริจาคสิ่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประทานโทษนะคะ เรียนก็ค่อยแอบถาม
ค่ะ
มีหน่วยงานของรัฐหรือใครให้การสนับสนุนครูมุ้ยไหม
<laughs> ถ้าหน่วยงานรัฐเอ่อก็ จะจะจะไม่ไม่มีเท่าไหร่ก็นอกจากว่าเครือข่าย แล้วก็มี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่จะสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาเพราะว่าลำพังครูมุ้ยคนเดียวอ่ะคงไม่ไหวเด็กสี่สิบคนน่ะต่อให้เรียนฟรีแต่มีหลายค่าที่ต้องจ่าย
อืม
ค่าชุดเนี้ยอย่างชุดเนตรนารีลูกเสือเนี่ยพันกว่าบาทแล้วค่ะตอนนี้ เราก็ใช่ไหมคะ
อืมเข้าใจเลยนะคะถ้าได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือบ้างจากภาครัฐบางส่วนก็ดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เคยไปติดต่อไหมคะ
ก็เมื่อก่อนนะคือเคยได้อยู่แต่เมื่อ ท่านเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ไปศาลต่อ
เรียนบอกแทนครูมุ้ยแล้วกันนะคะใครก็ตามที่คิดว่ามีหน้าที่และมีความรับผิดชอบช่วยเหลือได้หน่วยงานของท่านขอความกรุณานะคะพักเบรกสักครู่เดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้
สนับสนุนโดย
ยาระบายชนิดแคปซูลเป็นยาระบายบรรเทาอาการท้องผูกสมุนไพรสิบสองชนิด
ยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสูตรสองขวดสีแดงแล้วนะ รู้ยัง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการทำดีได้ดีนะคะนั่งอยู่กับครูมุ้ยเหมือนเดิมค่ะอาดินถามต่อนิดหนึ่งนะคะบางคนก็บอกว่าไปช่วยเหลือลูกชาวบ้านเขาเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีคนพูดเยอะค่ะเพราะว่าไม่ใช่สายเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงทำไม
ค่ะ เออเปลืองข้าวสุกหรือนะเออ
เลี้ยงให้มัน แบบหลายๆอย่าง แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเรารักแล้วเราก็ผูกพันแล้วเขาเจอ
ค่ะ ค่ะ
แบบอะไรที่มันเลวร้ายมาแล้วอ่ะเราก็อยากจะจะอุ้มชูเขาแล้วอยากให้การศึกษาเขาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครูมุ้ยตอนนี้การบริจาคเงินไม่ว่าจะเป็นที่วัดเป็นที่โน่นที่นี่อุ้ยมีเรื่องมีราวกันไปหมดเลยเอาเงินบริจาคมาใส่กระเป๋าตัวเองอะไรเงี้ยครูมุ้ยรับบริจาคเงินทองอะไรกับใครเขาหรือเปล่า
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเข้ามาเลี้ยงอาหารแค่เสาร์อาทิตย์เราก็จะขอเป็นเหมือนเออ จากซื้อของอะค่ะขอเป็นเป็นทุนการศึกษาหรือว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่
ก็แล้วแต่เออก็ เราก็ไม่ได้รับบริจาคแบบ
เพราะเรา ไม่ไม่ได้รับแบบนั้น
เป็นมูลนิธิเป็นอะไรต่ออะไรไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำ
ถ้าสมมติว่ามีคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่สนใจอยากช่วยครูมุ้ยแบ่งเบาภาระ เออเขาจะติดต่อครูมุ้ยได้ที่ไหนยังไงอะ
ก็สามารถที่โทรเข้ามาได้เลยอะค่ะเบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม หนึ่ง แปด สอง หรือเบอร์มือถือ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สาม หนึ่ง ห้า สาม หก ค่ะ
เป็นเบอร์มือถือของครูมุ้ยเองเลย
ใช่ค่ะ
ได้ตรวจสอบจริงๆไหมคะว่าเขาไม่มีที่ไปหรือเขาแบบแกล้งทำเป็นจนแล้วจะมาใช้บริการฟรีครูมุ้ยอะค่ะ
อ๋อเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วครูก็จะเดินดูในชุมชนนะคะเพราะว่าเราทำงาน
อ๋อ
ที่นี่มาประมาณยี่สิบปีแล้วแต่อยู่บ้านหลังนี้สิบแปดปีเราก็จะรู้ว่าเอ่อเด็กคนนี้บ้าน เป็นยังไงฐานะเป็นยังไงแม่เขาเป็นแบบไหนอะไรก็จะรู้หมดเพราะเราเราเชิงลุกเราลงพื้นที่
บ้านในความหมายของครูมุ้ยที่อยากจะบอกกับเด็กๆคือบ้านแบบไหนคะ อืม
เด็กคนไหนที่ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเราก็รับ รับให้เขาให้รับเขามาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่งเขาให้เรียนหนังสือ
ค่ะ คุณผู้ชมคะบ้านคือหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมถ้าทุกๆบ้านเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นมีความรักมีความเมตตาเดี๋ยวมีความรู้สึกว่าสังคมเมื่อรวมกันหลายๆบ้านสังคมก็จะเป็นสังคมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาเดียนคิดแบบนี้ครูมุ้ยปีนี้อายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปดแล้วค่ะ
ว้ายใกล้เกษียณ แล้วเดียน ไม่แน่ใจว่าเออครูมุ้ยจะทำอย่างนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนคะ
ก็จนทำไม่ไหวอะค่ะร่างกายแล้ว
เหรอคะ
<laughs> จนทำไม่ไหวอะค่ะเพราะว่า
คุ้มไหมกับชีวิตของตัวเองแทนที่จะไปทำมาหากินเออเก็บ่ได้ไปค้าขายมีเงินมีทองร่ำรวยแต่กลับมานั่งก้มหน้าก้มตาทำพอเขาไปแล้วเขาก็ไม่เห็นหัวเราไม่กลับมาขอบคุณ
ถามว่าคุ้มไหม ใช
ไปได้ดีก็ลืมเราเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
<laughs> ไม่ได้คิดนะคือเราอยากเอ่อทำ ก็เหมือนคำพูดที่ว่าทำดีได้ดี เราคิดอย่างนี้แล้วก็บุญที่เราส่งเอเราทำเนี่ยส่งผลไปให้เด็กๆได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าทำงานดีๆอะไรแค่นั้นเราก็เพียงพอแล้ว แค่นี้เราก็สุขใจแล้วอะเราไม่ได้คาดหวังว่า เอ้ย เรา เราเหนื่อยนะเราอะไรเงี้ยเหนื่อยก็จริงแต่เราท้อไม่สามารถที่จะท้อได้ท้อได้
อืม
แต่ว่ามันมันล้มเลิกไม่ได้เพราะเราเลี้ยงเขาแล้วรักเขาแล้ว
ค่ะ อืมอืมอืม
เขาก็เหมือนลูกเราไม่ไม่ใช่ว่าเราจะช่วยเหลือแค่เด็ก ก็มีผู้ใหญ่เขามาขอความช่วยเหลือจากเราเหมือนกันบางทีอ่าไม่มีนม
อืม
อืมไม่มีนมให้ลูกกิน หรือว่าฉันไม่ไม่
มาขอครูมุ้ย
ใช่แม้กระทั่งยาเลยบอก ให้ยาอะไรไปมันบอกว่ายาครูมุ้ยนี่ดีจริงๆเรายิ้มยิ้มในใจนะว่ายาอะไรว่าบอกว่าให้ ให้ยาไอ้ครูมุ้ยให้ยาดีอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่าครูมุ้ยนอกจากจะเป็นคนที่ต้องช่วยเหลือเด็กคนอื่นแล้วก็ยังเป็นที่พึ่งของคนอื่นๆ
แล้วก็ คนในชุมชน
พูดง่ายๆภาษาหยาบๆคุณผู้ชมอย่าโกรธด้วยนะคะขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็วิ่งมาหาครูมุ้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
สามสี่ทุ่มก็ยังมีมาเรียกเลยบอกว่าดีนะที่บ้านไม่มีออด <laughs> ไม่ต้องสงสัย
จะมากดกันทั้งวันครูมุ้ยคะเรียนถามหน่อยสิคะเรียนสัมผัสได้ว่าครูมุ้ยเป็นคนซื่อๆรักแล้วรักเลยทำอะไรก็ทำให้สุดใจ นะคะเรียนอยากถามครูมุ้ยตรงๆว่า ครูมุ้ยถ้ามีโอกาสครูมุ้ยเป็นคนพูดเสร็จแล้วมีคนฟังทั้งประเทศ ครูมุ้ยอยากบอกอะไรให้กับสังคมบ้างคะเรื่องปัญหาของเด็กเล่ร่อนนะคะ
ก็คือแบบก็อยากจะบอกว่าบางครั้งอ่ะ เด็กอ่ะเขาต้องต้องการความรักบางครั้งเราแบบ ดุบ่นเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่อยู่บ้าน เขาจะไปอยู่กับเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ต้องมีเวลาให้กับเขา
กำลังจะบอกพ่อแม่ทุกคนว่าต้องมีเวลาให้กับลูกๆเพื่อให้ลูกอยู่บ้าน
ใช่
บ้านที่มีพ่อมีแม่กับบ้านที่มีป้ามุ้ย
บางครั้ง <laughs>
บ้านไหนจะอบอุ่นกว่ากันถ้าครูมุ้ยเลือกได้ให้เด็ก
ก็ต้องอยู่กับพ่อแม่
ค่ะ
จะอบอุ่นมากกว่า
แต่ถ้าพ่อแม่บกพร่องแล้วไม่สามารถดูแลได้
ก็มา
มาหาครูมุ้ย
ก็ ใช่ก็จะโอบอุ้มไว้อะค่ะ
เห็นไหมคะ
แค่เด็กในชุมชนนะคะ
ค่ะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะเนี่ยแค่คุยกับครูมุ้ย เธอซื่อจริงๆแล้วเธอก็มีแต่ความรักที่บริสุทธิ์จริงๆวันนี้ถ้าสมมติถามว่าครูมุ้ยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเออ ทางรายการจะจัดให้สมมติจริงๆเลยคืออะไรคะ
เตาแก๊สค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ครูมุ้ยอยากได้เตาแก๊ส
ค่ะ
อืมก็ไม่ใช่ของหายากเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะครูมุ้ยจะไปเล่นเกมเปิดป้ายเราช่วยกันลุ้นนะคะอยากให้ครูมุ้ยได้ทุนทรัพย์ไปต่อยอดในการทำความดีนะคะกับเด็กๆที่ครูมุ้ยเลี้ยงมาตั้งสี่สิบคนค่ะเราไปเชียร์ครูมุ้ยกันนะคะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้
สนับสนุนโดย ยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสูตรสองขวดสีแดงแล้วนะ รู้ยัง ยาประสะไพลแคปซูล แนะนำสำหรับผู้หญิง
กลับมาช่วงนี้พบกับพวกเราสองคนนะคะอ๋อมแล้วก็ครูมุ้ยค่ะ
ค่ะ
และช่วงนี้นะคะอยู่ในช่วงเปิดแผ่นป้ายรับเงินรางวัลกลับบ้านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะครูมุ้ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ
อืมพร้อมดีกว่าค่ะ <laughs> ค่ะ
พร้อมแล้วไปฟังกติกากันค่ะ
กติกาการเปิดแผ่นป้าย ทางรายการจะมีแผ่นป้าย หก แผ่นป้าย แต่ละแผ่นป้ายจะเป็นรูปผลิตภัณฑ์สินค้าตราโบแดง ทางเราจะเปิดแผ่นป้ายแต่ละแผ่นป้าย สาม วินาที เพื่อให้ผู้ร่วมรายการจดจำทั้งหมดจนครบ หก แผ่นป้าย หลังจากนั้นแขกรับเชิญต้องเลือกแผ่นป้ายไปวางเรียงให้ถูกตำแหน่ง โดยจะมีโลโก้รายการทำดีได้ดีอยู่ สอง แผ่นป้าย ซึ่งต้องวางเรียงไว้ที่ตำแหน่งที่ หนึ่ง และ หก ตามรูป และแผ่นป้ายที่เหลือจะเป็นคำว่าทำดีได้ดี คำว่าดีจะมีตัวเลขกำกับทั้งสองแผ่น ต้องวางเรียงให้ถูกต้องตามตำแหน่งในรูป ถ้าเรียงถูกต้องตรงกัน จะได้รับรางวัลแผ่นป้ายละ ห้าพัน บาท รวมมูลค่าทั้งหมด สองหมื่น บาท
กลับเข้ามาแล้วนะคะ ครูมุ้ยเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันที่แผ่นป้ายแรก แผ่นป้ายแรกยาดมสมุนไพรสูตรสองตราโบแดง ได้นะคะ แผ่นป้ายที่สองยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูล แผ่นป้ายที่สามยาประสาภัยแคปซูล โลโก้นะคะ แผ่นป้ายที่สี่ยาแก้ท้องเสียตราโบแดง อันนี้ ดี หนึ่งนะคะ ยาระบายชนิดแคปซูล ดี สอง นะคะ และแผ่นป้ายสุดท้ายยาดมสมุนไพรตราโบแดง เป็นคำว่าทำนะคะ โอเคจำได้ไหมคะ
<laughs>
มาเริ่มวางแผ่นป้ายกันเลยค่ะ แผ่นป้ายแรกวางไว้หมายเลขไหนดีคะ
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองนะคะ แผ่นป้ายต่อไปค่ะ
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะคะ แผ่นป้ายที่สามค่ะ ยาแก้ท้องเสีย
หมายเลขสามค่ะ
หมายเลขสามนะคะ แผ่นป้ายต่อไปค่ะ หมายเลขไหนดีคะ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะคะ สองแผ่นป้ายสุดท้าย หมายเลขไหนดีคะ
เลขหกค่ะ
เลขหกนะคะ และแผ่นสุดท้ายต้องเป็นหมายเลขสี่ค่ะ คิดว่าตอบถูกไปทั้งหมดกี่แผ่นป้ายคะ
<chuckles> เออไม่แน่ใจเลยอะ <chuckles>
งั้นเรามาดูเฉลยกันค่ะ
ค่ะ
มาดูกันที่แผ่นป้ายแรกต้องเป็นโลโก้ทำดีได้ดี คิดว่าใช่ไหมคะ คิดว่าใช่ไหมคะ
<chuckles> ไม่แน่ใจ
ยังไม่ใช่นะคะ
เออ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่แผ่นป้ายที่สองต้องเป็นคำว่าทำ ทำไหมคะ
<chuckles>
ทำนะคะ ยังไม่ใช่ค่ะ
อ้า ย ผิดหมดเลย
ต่อไปอันนี้ต้องเป็นคำว่าดี ดีหนึ่งนะคะ ดีหนึ่งค่ะ
อา โอ๊ยขอบคุณ <chuckles>
ต่อไปต้องเป็นคำว่าได้ ได้ค่ะ
เย้ได้ <chuckles>
และอันนี้ต้องเป็นคำว่าดี
แค่นี้ก็เพียงพอละ
แต่ว่าดีสองเราไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
อื
ยังไม่ใช่นะคะ
ม
โอเค
ได้
และแผ่นป้ายสุดท้ายต้องเป็นโลโก้ทำดีได้ดี ก็ยังไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ขอเชิญตรงกลางเลยค่ะ
<chuckles>
สรุปเงินรางวัลแล้วนะคะ ครูมุ้ยตอบถูกไปทั้งหมดสองแผ่นป้าย เป็นเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางรายการยังมีสิ่งของที่ครูมุ้ยได้ขอไว้ด้วย จะเป็นอะไรไปพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับคุณน้ำมนต์พัชรวลัยพงษ์พมรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้ำมนต์เป็นนักแสดงจากเรื่องพ่อตาปืนโตนะคะตอนสาวกำนันพันดุค่ะตอนนี้คุณน้ำมนต์จะมาทำหน้าที่เป็นผู้มอบเงินรางวัลและก็สิ่งของเพื่อต่อยอดในการทำความดีให้กับครูมุ้ยนะคะครูมุ้ยคงพร้อมแล้วนะคะเราเรียนเชิญครูมุ้ยนะครูมุ้ยคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีครูมุ้ยอีก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครั้งหนึ่งนะคะค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
ยืนเลยค่ะครูมุ้ยเห็นตอนที่อยู่ในรายการเราคุยกันครูมุ้ยบอกว่าอยากได้เตาใช่เตานี้ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อครู่นี้นะคะครูมุ้ยไปเล่นเกม ได้เงินรางวัลเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
แสดงความยินดีกับเงินอีกหนึ่งหมื่นค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะอ่ะทำพิธีมอบกันเลยค่ะค่ะนะคะแล้วก็
ค่ะขอบคุณนะคะ
น้ำมนต์คะ
ค่ะ
ให้กำลังใจครูมุ้ยหน่อยดีไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะซึ่งเทปนี้เนี่ยน้ำมนต์ก็เป็นพิธีกรภาคสนามด้วยได้ลงพื้นที่น้ำมนต์อยากจะให้คุณมุ้ยเนี่ยทำโครงการดีๆแบบนี้เพื่อเด็กในชุมชนต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีเรื่องราวของบุคคลนะคะที่ทำความดีแนะนำมาที่รายการนะคะหากได้ออกอากาศเราจะได้รับของกำนัลจากผลิตภัณฑ์ตราโบแดงมูลค่าถึง สามพัน บาทค่ะคุณผู้ชมคะและไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นบุคคลทั่วไปองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆนะคะทำความดีต้องได้ดีค่ะสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะทำความดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ค่ะกับรายการทำดีได้ดีเวลา สี่ทุ่มห้าสิบนาทีทุกวันพฤหัสทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสี่คนลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน